ร้านพูลูนยางแตกนะคะ นี่เลยค่ะล้อมือสองเข้าใหม่นะคะออฟโรดเข้าเพียบเลยนะคะ นี่ค่ะเข้าใหม่วันนี้นะคะล้อออฟโรดเข้าจัดให้เต็มๆเลยนะคะ มีขอบ สิบหก มีล้อเมกาขอบ ยี่สิบ ด้วยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ราคาไม่แรงเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะแม็กหยดน้ำนะคะล้องานนะคะ ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ออฟโรดขอบ สิบหก นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ ชุดนี้ค่ะ นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ออฟโรดขอบ สิบหก ค่ะ ชุดนี้นะคะเป็นล้อคอสมิกนะคะ ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบ นะคะ ล้อสวยๆล้อสวยกิ๊บเลยนะคะ ได้ล้อคอสมิกนะคะ นี่ค่ะ ยางก็สวยด้วยนะคะ ยางดอกแน่นเลยนะคะ ล้อคอสมิกฝาครบสวยไร้รอยค่ะ ใครหาล้องานนะคะ ชุดนี้ล้อคอสมิกเลยขอบ สิบหก ค่ะนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะล้อเมกาออฟโรดนะคะ ขอบ ยี่สิบ ค่ะ สเปคไม่ต้องยกเลยนะคะ ใส่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องยกรถนะคะ นี่ค่ะ นานๆทีเข้านะคะ นะคะ นานๆทีเข้าเลยนะคะ ราคาไม่แรงค่ะ ล้อเมกาออฟโรดนะคะ ขอบ ยี่สิบ ค่ะ นะคะ ไม่ต้องยกรถนะคะ ใส่ได้เลยนะคะ กว้าง เก้าจุดห้า นะคะ ยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ ค่ะ รถตัวสูง หก รูนะคะ ใส่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องยกรถนะ ใครหาล้อแนวเมกาใส่นะคะ ชุดนี้เลย ยางเป็นยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ชุดนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ ล้อก้านยก เอส ยู วี นะคะ เอาไปหลักพันเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ ล้อก้านยก เอส ยู วี กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์นะคะ ยางเป็นยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ นะคะ สีดำเงานะคะ ชุดนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ ก้านยก เอส ยู วี สีดำนะคะ ยางปี ยี่สิบสาม นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ ก้านยก เอส ยู วี ยางนิโตะ สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด นะคะ ได้ยางนิโตะเลยปี ยี่สิบ นะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบแปด นะคะ สำหรับใครที่ทำทรงยีราฟแคระนะคะ ก้านยก เอส ยู วี ค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะชุดนี้นะคะนี่ค่ะยางนิโตะค่ะ นะคะนี่ค่ะล้อเข้าใหม่วันนี้นะคะส่วนด้านในค่ะมีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นล้อเปล่าล้อพร้อมยางนะคะนี่เลยค่ะนะคะร้านพูลูนยางแตกนะคะสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ค่ะศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้านะคะหรือว่าจะ add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะเป็น add ด้วยเบอร์โทรค่ะศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้านะคะร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะจังหวัดปทุมธานีค่ะนะคะหน้าร้านค่ะรับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะเทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีกราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะมีค่าส่งนะคะนี่เลยค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้ปลายทางนะคะทางร้านจัดทำปลายทางให้แล้วนะคะใครอยากได้ปลายทางนะคะมีปลายทางนะคะแต่ปลายทางเงื่อนไขก็คือลูกค้าต้องโอนค่าส่งก่อนนะคะแล้วก็ค่าของเก็บที่บ้านนะคะนี่ค่ะนะคะร้านพูลูนยางแตกนะคะฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ